ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาหาอาจารย์ต๊อกนะครับเนาะผู้ใดรอคอยมื้อนี้ก็เดี๋ยวตอนประมาณสักเอ่อจักหน้อยก็ผมสิปล่อยออกไปเนาะครับก็ คอยรับ เบิ่งแล้วครับเนาะว่าอาจารย์ต๊อก ได้เปลี่ยนแปลงบ่ครับอ่ามื้อนี้มา หาเลขสามตัวพร้อมนะครับเนาะไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับก็มาหาอาจารย์ต๊อกนะครับเนาะ อาจารย์ต๊อกมื้อนี้ก็อยู่นี่ครับเนี่ย นะครับ
ครับผมครับ
อาจารย์ต๊อกสวัสดีครับ เพิ่นก็ได้ตัวใดก็มาเบิ่งเอากันเนาะครับเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับ มื้อนี้อยู่กับ เอ่อ
เอาไว้
ท่านท่านร้องครับ
เอ่อ
อืมนี่ครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าอาจารย์ต๊อกได้ตัวใดนะครับเนาะ
โอ้กินหวานแล้วไอ
ตัวใดอาจารย์
กินหวานแล้วแหดคอ
ต๊อก
ตัวเก่าแล้วครับบ่
ตัวเก้าแล้วเนาะ
ครับบ่เปลี่ยนแปลงดอก
โอ้อันนั้นเลขสามตัวเป็นบ่
ครับสามตัวเนี่ยปล่อยแล้วสามตัว
สามตัวปล่อยแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ ครับ
เนี่ยเห็นมันก็ชัดเลยครับเนี่ย
ครับก่อนหน้านี้ปิดไปอยู่มันบ่คันได้ บ่คันได้คัดคักนะบ่คันได้มั่นใจปานใด
อืมนี่ครับเนี่ย
แต่อันนี้ก็มั่นใจแล้วเนี่ย
เอ่อที่ เอ่อเฮ็ดดอกจันไว้เนาะดอกจันไว้คือ
ครับ
เอ่อเลขที่ตัวเน้นมันบ่ครับ
ตัวเน้น
ตัวเน้น
คือดอกจันแล้วก็ขีดเส้นใต้เนี่ยคือตัวเน้น
คือตัวเน้นมันบ่ครับ
ครับ
อืม
ขีดเส้นสีน้ำเงินข้างล่างนั่นนั่นนั่นคือตัวเน้นเลยนั่น
อ๋อขีดเส้นตัวล่าง
ครับ
คือตัวเน้น
ครับ
เนาะครับเนาะ นี่ให้เบิ้ง เบิ้ง สีแดงตัวใหญ่เบิกเกิกเลยครับเนี่ย นี่แหละครับเบิ้งเอาครับ อันนี้ก็คือตัวเน้นที่ขีดเอ่อเส้นไว้นะครับ ตัวเน้นนะครับเนาะแล้วก็ดอกจันแล้วก็เลขล่างคือกันครับเลขล่างเนี่ยเพิ่นเน้นไว้คือตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับนี่ นี่ครับ คือตัวเน้น ล่างกับบ่มี มีอยู่สามคู่ครับล่างเนี่ย ข้างบนก็มีอยู่สี่คู่เนาะ
ครับ
เออมีอยู่สี่คู่ เลขบ่หลายตัวครับโอ้ยเป็นตาเลนคักเลข ตรงนี้สุดยอดครับเนี่ยอันนี้ก็ มันจะมีเอ่อเก้าหาหกกับหกเจ็ดแปดนาะครับเนาะ อันนี้คือเลข เอ่อเลขพี่น้องเลขเลี้ยงเนาะ
ครับเรียงเรียงเรียง
เอ่อเลขเลี้ยงโอ้งามคักอยู่ครับเนี่ย
ว่ามัน
นี่ครับ
เฮ็ดแล้วมันออกมาแบบนี้ก็เอาแบบนี้เลยล่ะ
เอ่อ เฮ็ดอะไรมันนี่ก็ออกมาแบบนี้แล้วเนาะ
ครับก็เอาตัวนี้ละ
ก็ โอ้ยตอนโทรมากำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ดอยู่ครับโอ้ยสุดยอด
กำลังกำลังเฮ็ดอยู่วังเที่ยง
เอ่อกำลังเฮ็ดอยู่
ครับ
แสดงว่าโอเคครับอ่ามั่นใจได้ครับเนี่ย เดี๋ยวมื้อเช้าผมจะมาถ่ายทอดสดบรรยากาศหน้าบ้านของอาจารย์ต๊อกอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้เบิ่งได้แย้งกันเนาะครับ ก็ว่า เอ่องวดนี้ งวดนี้ บ่แน่แล้วครับเขาสามตัวเห็นไหมเนาะอาจารย์ต๊อกเนาะ
ขึ้นว่าติขึ้นว่าติเขาอยู่ดอกงวดเนี่ย
คิดว่าจะเขาอยู่เนาะสามตัวเลยแมันบ่
คือสิประกาศรอคนสามงวดติดดอก
เออแม่นอยู่
อันนี้ก็ได้ยินข่าวแว่วๆอยู่ว่าก็ถือเป็นขบวนการเลย
เอ่อ
ได้ยินว่าถือดำเนินคดีเป็นขบวนเลยตัว
อ่า
มีบางสันละ
อ่า
ขย้อนเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ละเพิ่นถือกันอยู่นั่นน่ะ
อืม
โอ้ยเล่นบ่ซื่อเนาะ
เดี๋ยวมาซื้อเนาะ
โอ้ย
เรามาเสร็จแล้วเดี๋ยวกัน แฟร์ๆกันนี่โอเค
ครับคือว่าซุมื้อนี่มัน ข่าวสารมันมันด่วนเนาะซุมื้อเนี่ยเฮ็ดอิหยังมาง่ายบ่ได้แล้ว
อืมแม่นแม่น
เฮ็ดอิหยังมาง่ายไปก็ถือเป็นขบวนไปจั่งซั้นแหล้ว
อ่า
ลางคนก็เป็นหางว่าวนั่นแหล้ว
อืม นี่ก็นี่ก็โอเคครับ
เอาอันนี้ก็ อย่าลืมคูณนะครับจังซี่ก็อย่าลืมคูณเด้ออย่าลืมคูณแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกันอย่าลืมกลับพร้อมเนี่ยจังซี่ หกห้าก็ให้เป็นห้าหกนำจังซี่ก็ได้เจ็ดแปดก็เป็นแปดเจ็ดนำจังซี่หกเจ็ดก็เป็นเจ็ดหก
อืม อืม
หกแปดเป็นแปดหกจังซี่ให้กลับนำครับ
อืม อืม
กลับแต่ว่าตัวกลับให้กลับน้อย
อืมกลับกลับหน่อย
ครับตัวกลับนะเฮากลับน้อยอย่าอย่าไปกลับราคาเดียวกันกับตัวเฮาซื้อ
อืม
ตัวเฮาซื้อนี่คือเอออาเท่าที่ซื้อหลายจังซี่ซื้อตัวละห้าร้อย ตัวกลับนี่จักร้อยนึงจังซี่พอ
อืม
บ่ต้องไปกลับหลาย
แม่น
ครับมันสิได้ประหยัดต้นทุนเฮาลงมาอีก
แม่นอยู่มันจะนี่แหละครับคือตัวเน้นของอาจารย์ต๊อกนะครับเนาะ ก็ได้ฟังฟังเอาจากอาจารย์ต๊อกนะครับเนาะฟังอ่าเรา จะมีวิธีการเล่น
ครับ
เล่นเล่น
วิธีเล่นก็คือเล่นแบบนี้ล่ะถ้าเฮาคูณบนคูณบนคูณล่างก็คืออย่างที่ผมเน้นให้
เล่นแบบนี้แหล้วครับ อืม
อย่างสมมติว่าตัวนี้ผมเน้นล่างให้แม่นบ่
อันยกขึ้นมาอีก
อย่างตัวนี้เฮาเน้นล่าง
อืม
เฮาก็ซื้อล่างเน้นไว้เฮาคูณบนเฮาก็คูณน้อยจังซี้
อืม อืม
ยังซื้อล่างร้อยนึงคูณบนไว้จักห้าสิบจังซี้มันยี่สิบสามสิบจังซี้ก็ได้บ่เป็นหยังอันเนี้ยคือบ่เสียหายคือเฮาคูณถิ่มไว้บ่เสียหาย
อืม อืม
ถ้าเทียเกิดว่ามันพลิกล็อกหรือว่าถ้าเทียมันขยับขึ้นเทิงหรือเทิงลงล่างจังซี้นะเฮากันไว้เนี่ยก็ดีคือกัน
อืม
ครับ
กันไว้นี่ก็ดี
ครับถ้าเฮาซื้อลักษณะนี้นี่คือโอกาสพลาดมันสิน้อย แต่มันเอาตามตัวเลยตัวใดตัวนั้นเลยเนี่ย เพื่อเพื่อให้เทียมันพลาด
อันนี้คือคัดแล้วนะครับเนาะ
ครับคัดนะครับ
คัดยังเด็ดแล้วมันเท่าไหร่เด็ดให้เลย
ครับ ครับ
อันนี้คือคัดตัวเด็ดเนาะ
คัดแล้ว
คัดตัวเด็ดให้ก็โอเคนะครับ ก็ มาตามเรียกร้องของแฟนคลับของอาจารย์ต๊อกแล้วนะครับเนาะมันนี่ก็มาติดตามให้ละ
ลองเบิ่งแต่ฟังเบิ่งก่อนนี่นะ
เออฟังเมื่อวันนี้ได้ป่ะ
ห้าเทียออกมาชุดนี้อีหลีนะ ออกตดก็สร้างออกตรงก็สร้าง ถ้าฟังข่าวโลด
อืม
ถ้าฟังข่าวถ้าออกชุดนี้นะ
เอ่อออกชุด
ครับ
ออกชุดสามตัวนะ
ชุดสามตัวนี่ละ เนี่ยชุดเนี่ยชุดเนี่ย ถ้าออกมานี่นี่นะออกมาในชุดเนี่ยนะ ชุดสามตัวเนี่ย คือเขาตัดเปลี่ยนซื่อหรอกซุมนี่
อืม อืม
ถ้าบ่ตัดทุกตัวมันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ล่ะคือเขาก็ต้องตัดตัดวนทุกตัววนหน้าวนหลัง
แมน แมน
ซับหน้าซับหลังซับกลางพร้อมสินะ
อืม ต้องซับไว้
ครับ
ถ้าออก
รับรองว่าได้ถวายสร้างแท้ละงวดนี้คันออกตรงๆเนี่ย
<laughs> เราตรงสามตัวเนาะ
ออกตรงสามตัวได้ถวายสร้างแท้ละ
อ่า ก็โอเคละ
ไปบนสร้างเพิ่นไว้
อืม
ว่าสิถวายสร้างเพิ่นกับมันออกสามตัวตรงให้
เออ มันออกสามตัวตรงปั๊บเนี่ย
ครับ
แจ๋วเลย
เราจะรูปปั้นสร้างไปถวายให้ย่าพ่อใหญ่เพิ่น
อืม กัน
ถวายให้หลวงปู่
กันกันกันมาตรงเลยก็ให้โต๊ดก็ได้กันยังดีเนาะ
เอาตดแม่นตดก็ให้งวดเนี่ย
อ่า
ขอถ้าให้มันเข้าสามตัวเนี่ยถ้ามันเข้าตดเนี่ยแม่นเข้าตดเนี่ยก็สิถวายคือเก่าสร้างงวดเนี่ย
อืม อืม
เพราะว่าก็สิเอา
ยกขึ้นมาครับเด็ก
ก็สิเอานักเติบอยู่ดอกงวดเนี่ย
เออยกกับซี่พร้อมนะ
เอาจนมันพอ ค่าสร้างค่าซื้อสร้างเพิ่นหมดละ
อืม เพราะว่าท่านออกโต๊ดออกเต็ง
ครับ
โอ้ยอยากให้ออกเต็งสามตัวละหลายเนาะ
อยากให้มันออกเต็งหมดแล้ว
เออ งวดนี้เนี่ย
เพราะว่า <coughs> มื้อคืนเนี่ย สิสอนความฝันให้ฟัง
อืม
มื้อคืนเนี่ยเอาเลขเสี่ยง ฝันว่าเขาเอาปลามาให้
อืม
มีคนเอาปลามาให้เป็นผู้ชาย
อ่า
เป็นผู้ชายเอาปลามาให้
อืม
ก็แนะนำผู้ชายคือผมตีหก
อืม
ปลาก็ตีเจ็ดตีแปดอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
เอาก็สิว่าตีเขาห่อยาเจ้าของก็ว่าได้นะเพราะว่ามันความฝันมันก็มาจังซี่แม่นบ่ล่ะเฮาฝันลักษณะนี้เฮาก็ตีได้แบบนี้นะ
อ่า แม่น
ก็คือผมก็ได้คัดเลขสามตัวลงมาก็คือเอาจับชุดนี้ใส่กันเลย ชุดสามตัวนี่ เพราะว่าเลขสามตัวที่ผมเฮ็ดไว้มันมีเก้ามีหกมีแปดมีสามมันบ่ล่ะ
อืม อืม
บัดนี้มันมาตัวนี้คือมันมาเข้าความฝันพร้อมผมก็เลยจับหลักหกใส่เลย
เอาความฝันความจับลงหกใส่
ครับแม่นเอาความฝันพร้อมก็เลยจับหกใส่เลยหลักร้อย
อืม
เพราะว่าหลักร้อยมันก็มีในสูตรอยู่แล้วนะ
อืม
หลักร้อยหกมีในมีในสูตรอยู่ ก็เลยจับใส่กันเลย
อืม
เหลี่ยม
เบิ่งกล้องแม่จิ
เหลี่ยมตาหน่อยนึงว่า
โอ้เบิ่งเบิ่งหน้าเฮาเนาะเบิ่งกล้องว่ะ
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมตาซะแล้ว
มันเหลียบตาแต่
เหลี่ยมตา
<laughs> เบิ่งหน้าเฮาก็เบิดเบิ่งเรื่องหน้าเฮา
เออแฟตแฟตแห้งพอดเว้ย
ว่า แวดแฮงแต่
แฟตแห้งแฟตแห้งเหลี่ยมตาได้นี่ก็ทันทีหันหน้านี้ติ <laughs> ลบลบแสงเนี่ยลบแสงแฟตเออลดลดแฟตลงยังหน่อย เออน่ะปิดแฟตเลยก็ได้เออนั่นแจ๋วบัดทีนี่เออจังซี่มันเบิ่งได้อยู่เนี่ย
เออ
โอ้ย คนเหลียวบังซ้ำเหลียวบังไฟฉายเนาะ ก็เหลี่ยมตาต้องซ้ำเหลียวไฟฉายไป
ลืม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 ปิดให้ลืมปิดไฟให้
โอ้ผมว่าอยู่เว้ย
นี่แหละครับเดี๋ยวเลขของอาจารย์ต๊อกนะตรงๆเลยนะครับนะอ่าตัวที่เพิ่น อ่ากากบาทให้แล้วครับ คือตัวอ่าตัวเด่นครับ ตัวเด่นก็คือตัวเน้นให้เน้นให้เน้น อ่าสามตัวนะครับเนี่ยและสองตัวมันให้เน้นตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็สองตัวล่างเนี่ยเพื่อนให้เน้นตัวนี้นะครับเนาะตัวที่กากบาทไว้กับขีดเส้นไว้นะครับ คือตัวเน้นขอให้ ขอให้ ทุ่มจักหน้อยนั่นต่อไป
อืม
อ่าเฉพาะอ่าพวกนี้เนาะครับเนาะให้ทุ่มจักหน้อย
ผมว่าเน้นๆตัวเน้นๆก็มีแค่นี้นะตัวเน้นตัวตัวที่ซื้อหลายนี่
อ่า อ่าตัวที่ซื้อหลายคือมีอยู่สามมีอยู่สามสาม
สามชุด
สามชุดนี่แหละครับเนี่ย
ครับ
อ่า ชุด
ชุด
ข้างข้างบนก็สองชุดเนาะข้างล่างก็ชุดหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ซื้อคูณไว้ในก็ดีกันละ
ครับ ครับ
คูณคูณคูณไว้
มันต้องคูณต้องกันนะเฮา
กันไว้
บ่คูณบ่กันเนี่ยมันก็
งาน
ย่านมันล่ม
กันมื่นล่ม
ครับ ถ้าเทียมันจากบนไปล่างจากล่างขึ้นบนจังซี่นะถ้าเทียมันสลับตำแหน่งกันจังซี่นะ
เออ อืมอืมอืมแมนแมนแมน
ครับอันนี้มันของพวกนี้มันบ่แน่นอน
แมนอยู่ครับ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดได้คักๆแล้วล่ะว่ามันเอาอยู่คักๆแล้วล่ะถ้าเทียมันเป็นไปได้คือกันนะ
เอ่อ
ก็ยังงวดบางนึงนะ
เอ่อ
มันก็ยังปิ้นท้องผมอยู่บางนึง
<laughs> นี่นะ
ขนาดว่าเฮ็ดได้คักๆแล้วมันยัง
เออเออ
หัวซักหัวผมไปได้เนาะ
มาถึงว่าความมือได้ยังไง
นะครับ
แต่ว่าก็โอเคอยู่ครับแต่ของอาจารย์ต๊อกเนี่ย มามามาเห็นแล้วครับว่าแฟนคลับทุกคนก็ เอ่อถ้าได้แล้วก็ ลองมันมีตัวเลขอันบ่จังใดกับเบิ่งเอานะครับ ผมว่าบ่มีดอก
บ่น่าสิถึงนะเด็กอัน
ครับ คือว่าบ่ถึงเลขอันดอก เพราะว่า
มันน่าสิฉีกออกได้อยู่จากเลขอัน
เออแม่นอยู่
มันอันใดเขาถ้าเขาขายให้ก็พอซื้อทิมไว้ครับ
แม่นอยู่
อันใดมันก็ออกได้คือเก่า
อันใดก็เอาได้คือเก่า
ครับเพื่อเพื่อเพื่อนี่เขาอาจจะฮู้กันนะใช่ว่าเลขตัวนี้มันสิออกเขาสิอันรัดไปจังซี่นะ
อืม แม่นอยู่
ถ้ามันไปถึงเลขอันก็ซื้อไว้โลดซื้อทิมไว้
อืม
อย่าว่าถึงเลขอันแล้วบ่ซื้อบ่แม่นเด้บัดนี้
แม่น อ่า
ถือเลขอันแล้วก็ซื้อไว้คือเก่า
คืออะไรคือเก่า
ครับติดไว้คือเก่า
อ่าอาจารย์จ้างยกให้ไปแฟนคลับเบิ่งอีกอีกเจนหนึงนะ
ครับ เอาอีกรอบนะครับเนาะ
อ่าอีกรอบนี่นะอ่า
ครับผม
นี่ครับเอ่อ
นี่ครับ
นี่ครับ ให้เบิ่งนะครับเนาะนี่คือ เก้าเก้าหาหกกับอ่าหกเจ็ดแปดนะครับเลขสามตัวเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็หกแล้วก็หาหกแล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดแปดในตัวตัวเน้นครับตัวเน้นคือตัวเด่นแล้วก็เจ็ดหกหกแปดนะครับเนาะ แล้วก็มาหาสามลางเนาะครับผมหาสามนี่คือตัวเด่นแล้วก็แปดหาแปดสามนะครับเนาะ
ครับ
คือตัวรองก็ จังใดก็ให้พิจารณาเอาครับเนี่ย ผมว่า อาจารย์ต้องเนี่ย
แต่ว่ามันกั้นให้แล้วล่ะ
มันกันให้อะไรครับนี่สามตัวนะผมนั่นให้เลยครับนี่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 สามตัวเนี่ย
เอาซูมมาใกล้ๆเลย
นี่แหละส่วงหอยไก่เลยครับเนี่ยนี่สามนี่คือสามตัวนะครับเนาะ นี่สามตัวนะครับเนาะ นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่สองตัว นี่คือสองตัวร่างนะครับเนาะนี่ แยกให้เรียบร้อยครับ แยกให้ทั้งเคสโตกันให้เรียบร้อยครับงวดเนี่ย
ครับเอากันให้พร้อม
อ่า ก็
เอาเบิ่ง
สำหรับคลิปนี้เนาะอาจารย์ต๊อกก็
ครับเออ เอฟ ซี ทั้งเอเบิลนะเพิ่งคันแม่นผู้ใดเพิ่นเบิ่งก็เพิ่นก็ติดตามก็บอกหมู่กันติดตามได้เด้อทั้งเอเบิลนะ
อ่า อ่าแมนอยู่
เออ เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งเอเบิล
อ๋อเอฟ
เอ่ออันนี้อันนี้อันนี้ฝากช่องฝากช่อง
ซี อืมฝากจ้องกด
เอ่อ
กดติดตามให้นะ
ครับให้กดติดตามให้แน่ เอฟ ซี ทั้งเอเบิลนะ
อ่า แล้วก็กดแชร์ไปพร้อม
ครับหรือโรงงานน้ำตาลพี่ไม้ก็ดี
อ่า
เออถ้าเบิ่งอยู่ก็เอาฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อครับ
อ่า สไตล์ธนากรเนาะ
ครับช่องสไตล์ธนากรนะครับ
อ่าก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า นี่คืออาจารย์ตอกก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ขอกดติดตามให้สไตล์ธนากรหน่อยนะครับ